สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยา ชาแนล บ้าน ส.นะคะ สวัสดีเช้าวันศุกร์นะคะ วันนี้วันเก็บยางนะคะ มานะคะ ใครจะไปเก็บยางช่วยนิด เพิ่งมาถึงสวนยางนะคะ นี่ก็มาเปิดระบบน้ำสักสี่ห้าแถวนะคะ แล้วก็จะไปเก็บยางนะคะ ไปดูนะ <laughs> ไปดูป้าเขาเก็บยางนะคะ มาไปเก็บยางด้วยกันนะคะ ค่ะ โอ้ เดี๋ยวนี้จะกลับกล้องให้ชมดีกว่านะคะ จะได้เห็นบรรยากาศยามเช้า ฝั่งนี้สวนมันนะคะ ค่ะ ฝั่งนี้สวนยางเล็ก <laughs> ระบบน้ำเปิดทีละห้าแถวนะคะ ยางมันขึ้นไม่เสมอกันเนาะ นี่ก็ใส่ปุ๋ยเท่ากันอยู่นะ สงสัยอาจจะมีต้น มันไม่เสมอกันเนาะ ตอนแรกก็ซื้อมาก็ว่ามันนั่นกันอยู่นะ ต้นสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์บ้างเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานนี้นิดมาเดินนะคะ เดินแต่งกิ่งทั้ง 18 แถวเลยนะคะ มาตั้ง 6-7 โมงเนี่ยมั้งประมาณนี้ บ่าย 2 ถึงเสร็จ ไม่ได้ดูเวลาเลยเมื่อวานนะคะ เสร็จเรียบร้อย นาเสร็จ ป้าเสร็จหรือยังเนาะ นี่มาสายนะคะ ตื่นสายมากเลย ทางนี้เสร็จแล้วเหรอ เหรอ มาสายขนาดนั้น ตาย คือเก่งแท้ โอ้ มาถึงเสร็จแล้วนะคะ ฝั่งนี้ โอ้โห ตาด โอ้ ไม่ทันนะคะ ไม่ทัน มาทางนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้โห โอ้ ป้าดงทำความสะอาดให้บ่นี่ คือแปนแท้ ป๊าด อ๋อ ค่ะ น้ำมันไม่แรงหรือเปล่า ต้องมีถังนะ คุณป้าว่านะคะ โอ้ เสร็จแล้วฝั่งนี้ โอ้ย เก่งเก่งเก่งนะคะ ไป นี่ตื่นมานึ่งข้าวสุกแล้วนี่ก็มาเลยนะคะ โอ้โห มาฝั่งนี้เสร็จแล้ว บ่ได้มาเฮียนกรีดเนาะป้าดง มาตีไหนคะ
ตี 1 ค่ะ
ตี 1 แม่นบ่ป้าดง
นะคะ เพราะว่า
ฮะ
เขาให้เข้าก่อน 2 โมง
เอาบ่ เขาให้ก็เข้าก่อน 2 โมงบ่
ใช่ 2 โมงครึ่ง ถ้าเลยไปแล้วไม่ได้
เหรอ
ค่ะ ต้องรีบจ้า
เอา เขาบอกแบบซั้นบ่ป้าดง
แม่น
อ๋อ ต้องเข้าก่อน 2 โมง โอ้ยมาให้กำลังใจนะคะ มาให้กำลังใจนะคะ เสร็จแล้ว พ่อว่าประดองอันเงินไปซื้ออันนั้นน่ะต้องได้ซื้อเพิ่มบ่
ยังไม่ได้ซื้อเนี่ย
เหรอ
ยังไม่ได้ซื้อซื้อแต่ อันป้าย
อ๋อ
ซื้อแต่ตัวป้ายจ้า
พ่อบ่ล่ะ
ฮะ
พ่อบ่ล่ะเงินพอไหม
อ๋อ ขวดมัน250มันตายตัวอยู่แล้ว
ประดองตัดเอาบ่หรือว่าไง
ตัด
ไปตัด
มันน่ะ300ตัดแล้วนี่ตัดแล้วนี่ ตัดไว้ก่อนเนี่ย
ไปตัดอันอยู่ในข้อเฟืองให้หน่อยเด้อว่าสิบอกเมื่อวานนี่ผัดลืม มาอันลี่อันนี้จนบ่ายสองก็เลย เจ้าก็ได้ไปส้นละโคนิดฮะ จะได้ไป รถใหญ่หรือเปล่า รถแก่อันนั้นหรือเปล่า รถแก่อย่างหรือเปล่าไม่ได้ทำเพื่อนเนาะ ค่ะ มาทางนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
มาเก็บเร็วคิดฮอด
หืม
คิดฮอดฝั่งนู้น
บอก
ใช่ นอนก็เป็นใจวี่ใจวอน
<laughs> ค่ะ
นอนไม่ได้กินไม่หลับนะ เราทำแล้วเราก็เสียดายไง เวลามันเป็นมาแล้วมันพลาดอ่ะ
ฮะ เหรอ
ญาติเขามาขโมย
อืม จริงด้วยนะคะ เหมือนที่ป้าว่านะคะ เราทำเราก็เนาะ ฝั่งโน้นมันจะเป็น เดี๋ยวนี้พาไปชมนะคะ ฝั่งนั้นมันเป็นป่าเนาะแต่ว่าไกลอยู่นะคะ ไกลอยู่นะ ฝั่งนู้น มันจะเป็น ถนนนะคะ ที่ไปเชื่อมต่อกับบ้านห้วยน้ำเที่ยงนะคะ เป็นถนนฝั่งนู้นไกลๆอ่ะ ค่ะ ป้าเขาก็กลัวเนาะ กลัวคนเขามาขโมยโอ้ โล่งมากเลยนะคะ ป้าเขาทำดีมากเลยนะ ตรงนี้นะคะนี่เอาลูกรังมาลงสงสัยจะได้เอามาลงอีกนะ เพราะว่า ยังชื้นอยู่เลย ยังเป็นรอยอยู่เลย อ๋อฝั่งนี้มันไกลคนนะ มันไกลคนป้าก็เลยกลัวมันหายเนาะ ก็เลยมาตั้งแต่ตี 1ใช่เนาะ แต่ก่อนจะตรงนี้มันจะเป็นป่านะคะ ป่าของน้องสาวนินเองนะคะ ติดกันเนี่ย10 ไร่นะ น้องก็ขายไปหมดแล้วนะคะ นี่ไง โล่งนะคะ ยางนิดก็เลยโล่งไปเลยค่ะ อ๋อฝั่งโน้นที่เรามองไกลๆนะคะนู่นไกลๆจะเป็น เดี๋ยว มองไกลๆจะติด ทางนี้มันจะชนเขตกับห้วยน้ำเที่ยงเลย ถนนมันจะเชื่อมต่อไปบ้านห้วยน้ำเที่ยงเลยนะคะ ตรงนั้นอ่ะ อ๋อป้าก็กลัวมันหายเนาะ ยางนี่ได้รับแสงแล้วนะคะ เพราะว่าป่าตรงนี้น้องขายไปเนาะ แต่ก่อนป่ามันจะรกมากเลย ไม้ก็สูงด้วยนะคะ ตอนนี้โล่งหมดแล้วค่ะ สวนยาง นู่นค่ะ ไกลๆ นู่นเนาะ โอ้ มิน่าล่ะ ป้าเขากลัวมันหายเนาะ มาตั้งแต่ตี 1 โอ้ เดินไกลอยู่นะคะ เดินไกลอยู่ ไม่ธรรมดานะคะ โห แสดงว่าเขากรีดยางนี่ก็เก่งมากเลย ขนาดนี้เดินในร่องนะคะ เมื่อวานนี้ 18 ร่องนี่ ขานี่ปวดมากเลย เพราะว่า แต่ก่อนก็เดินทีละร่องสองร่องก็เลยมันไม่ทัน อันนี้ก็เลยเก็บแตกยอดนะคะ ยอดที่มันแตกเมื่อวานนี้นี่ก็จัดการหมดเลยนะคะ ทั้ง 18 แถว เดี๋ยวอีก 2-3 วันนี้ก็จะมาดูอีก นี่ไงคะ ถนนฝั่งนี้มาดูก่อน มันเชื่อมต่อกันด้วยไง อ๋อ ถนนมันเชื่อมต่อนะคะ เชื่อมต่อกับห้วยน้ำเที่ยงฝั่งนี้ ไปได้ค่ะ ต้องทำรั้วดีๆ เนาะ ต้องทำรั้วดีๆ โห สวนยางนะคะ ไกลอยู่นะคะ มองไป โอ้โห ไกลอยู่นะคะ เผื่อมาถึงตรงนี้ ติดสวนปาล์มค่ะ เขตห้วยน้ำเที่ยงนะคะ โอ้โห โห เดินไกลอยู่เนาะ แสดงว่าป้าเขาเก่งมากเลยนะ เดินแต่ละรอบแต่ละวัน กรีดยางเนาะ สุดยอดจริงๆ เลย เดี๋ยวนี้จะมาเรียนอยู่นะคะ เรียนกรีดยาง ต่อไปก็คงจะได้มากรีด <laughs> เพราะว่าไปวิ่งดินไม่ได้ <laughs> มันเหนื่อยนะคะเนาะ วิ่งดินก็อย่าว่าไม่เหนื่อยเนาะ โอ้โห ทำงานแข่งกับเวลานะคะ วิ่งดิน ยางก็จะเหมือนกันแล้วเนาะค่ะ หน้าฝน แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาเรียนรู้ค่ะ เดินมาถึงแล้วไกลมาก ดินยางนี้มันจะเป็นสองวรรคสองตอน เพราะว่าตอนวรรคแรกนะคะ เขาปลูกแบบนี้นะคะ ค่ะ มันจะเป็นประมาณ 6 ไร่นะคะ แล้วก็ตอนนี้วรรคแรกเลยนะคะ ส่วนวรรคที่สองก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะปลูกไปแบบนี้ตัดกันไป ฝั่งนี้ก็จะเป็นแนว ฝั่งนี้ก็จะเป็นแนว 3 เมตรนะคะ 3 เมตรไปทางทิศใต้นะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะ 3 เมตรไปทางทิศตะวันตกนะคะ มันจะตัดร่องกันไปนะคะ จะแบ่งตรงนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น 6 ไร่ ฝั่งนี้ก็จะเป็น 6 ไร่ มันเป็นดินสองแปลงนะคะ ค่ะ อนาคตก็น่าจะเป็นของเรา <laughs> ถ้าเรามีความพยายามนะคะเนาะ เพราะว่าของน้องนะคะ น้องบอกให้เลือก นิดเลือกเลย เพราะว่าซื้อคนละครึ่งนะคะ น้องบอก เดี๋ยวก่อนนะคะ ถ้านิดส่งไหวนะคะ <laughs> ค่ะ ไปดูก่อนนะคะ ไปดูคุณลุงก่อน ฝั่งนี้อาจจะไม่สวยเท่าไหร่ เพราะว่าปลูกทีหลังนะคะ ฝั่งนั้นจะปลูกก่อน 1 ปี โอ้ สวยมากเลยนะคะ ป้าดูแลสวนยางให้ดีมากเลย โล่งมากเลย ไม่รกด้วยนะคะ สุดยอดเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็ไปดูแล้วนะคะ ตรงรั้วก็น่าจะให้ลุงทำใหม่นะคะ
ล้อมทางไหน
เอาทางนี้แน่ลุง มานี่
ทางแดนใน
ใช่ แดนตะค่านี่ลงมาจังซี่นะ
โอ้ มาสุดสวนยางเลย
เออ อ้อมมาทางพี้ของเฮาอ่ะ เพราะว่าฮั้วมันบ่ดีเบิ่นบ่
เออ
มันก็บ่หลายหลักปานใดละมั้ง
นั่น
เออ ค่ะ เดี๋ยวนี้ไปซื้อรั้ว ไปดูรั้วก่อนนะคะ ว่ายังไง หรือจะเอาอัดแรงไปเลยบ่ เสาปูนเลยบ่
เสาปูนก็ได้
เหรอ
มีเงิน
เหรอ
ก็ตีคือกันล่ะ
ก็บ่มีแล้ว เขาขายยางเราก็ได้เงินแล้วก็ไปซื้อ <laughs> ค่ะ เนาะ
ต้นกี่บาท 90
เหรอ เขามาส่งบ่ หรือว่าเราไปเอาเอง
มาส่ง
เขามาส่ง อ๋อ เขาจะมาส่งอยู่บ่น้อย
จักแหละ
ๆ ถ้ามาส่งต้องให้เขาเข้าทางนั้นบ่
อ้าว
เข้าทางนั้น ได้
เข้าทางนั้นน่ะ
ได้ ได้ ได้
เข้าทางสวนปาล์ม
เดี๋ยวสิไป
เข้ามานี่มัน
เดี๋ยวนี้จะไปสั่งให้ซะ งั้นก็เอาเสาอัดแรงไปเลยซะ ค่ะ ค่ะ ต้องเอาปูนเอาทรายมาบ่ หรือว่าไม่ต้องเอามา หรือเอามาอย่างละถุง
เอามานำก็ได้ มาเท มันก็บ่เปลืองดอก
ค่ะ ค่ะ
จักสาม ทราย ทรายสอง
กระสอบบ่
ใส่ถุงมาก็ได้
อันทรายสอง หินสาม
ปูนสอบหนึ่ง
ปูนหนึ่งสอบ ได้ ได้ค่ะ ได้ห้าสอบ
ห้าสอบ ไม่รู้อีกกิโล
<laughs> ห้าสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ วันนี้ห้ากระสอบ ค่ะ
แต่ไม่รู้ รอบนี้ จะได้กี่กิโล
<laughs> รอบก่อนเราได้กี่สอบ
สี่สอบครึ่ง
รอบนี้ได้เยอะกว่า
400 เท่าไหร่ 438 หรือ 36 ประมาณนั้น
ค่ะ วันนี้ได้ห้ากระสอบนะคะ แล้วก็ รอดูนะคะ มาลุ้นกันว่าจะได้กี่สอบนะคะ แล้วนี่ก็จะไปอัปเดตให้ชมนะคะว่าวันนี้ยางโลละเท่าไหร่นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ต้องขอบคุณป้าโดงนะคะ สวนยางโล่งมาก ค่ะ